ครับผมเพียวนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมแบบ ก็เห็นหน้าโปรไฟล์ที่ไลน์อยู่แล้วทุกคนตัวเนี้ย เงียบเลย <laughs> เงียบเลย เอาวันนี้เราจะมาเล่นแบบอะไรนะแทนไทคูนเพนกวินใช่ไหม
อยู่ไหน อือฮึ
โอเคเพิ่งเติมเครื่องบินเจ็ตมาสุดๆเลย บินไปถล่มไอแทนดีกว่า
คือ
มาแล้ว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 เกาะอยู่ไหน
อยู่ตรงที่วางเงินเลย
เห็นเครื่องบินเจ็ตไหม
เห็นเห็นเห็น
เนี่ย
เฮ้ย
คือเครื่องบินตกเครื่องบินตก
อ่ะเดี๋ยวไหมเนี่ย
อ่ะอยู่เนี่ยคือเครื่องบินตกเนี่ย เออกลับไปฟาร์มของอยู่บ้านดีกว่าวะวันเนี้ย เงินมีอยู่ล้านหนึ่ง เรือมันนี่ไงแทนมันมีให้ซื้อเรือเร็ว
เหรอ
เออ
ของพี่เอานะ
ใช่มีให้ซื้อเรือเร็ว
เออนั่นแหละมันก็ซื้อเลยถ้าเกิดไม่ได้
อ๋อนี่ไงเรือที่แทนใช้ใช่ไหม
อืมใช่
เรือเร็ว เดี๋ยวพี่ขับไปหาน้อง
เร็วเร็ว เร็วแต่ว่ามันเดี๋ยวไม่ต้องขับหรอกเดี๋ยว ไปหาถึงเกาะเลย มาแล้วมันเห็นอ่ะ มันมีปุ่มวิสิตอยู่
ใช่เหรอ
อืมตรงรีโมทอะตรงเขียวๆอะ
อ๋อ
ทางซ้ายอะ
อ๋อมันเคลื่อนย้ายไปที่ผู้เล่นได้
อืมใช่
อืมอืมเดี๋ยวนะ
มันเล่นบ้านเพียวนั่น
เดี๋ยวฟาร์มของก่อน เราจะไป
เพียวเล่นถึงด่านซูชินี่เนาะ
จะไปกินก๋วยเตี๋ยว
น่าจะเป็นเอ้ยไม่เคยเห็นของเราเดี๋ยวไปกลับไปดูแบบว่าของเรามีปะ
ใช่เหรอ เดี๋ยวจะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงร้านน่ะร้านก๋วยเตี๋ยว
ไม่เคยเห็นร้านก๋วยเตี๋ยว
อืมแบบนี้ก็
ข้างบนข้างบนร้านก๋วยเตี๋ยวจะเป็นออนเซ็นเป็นเทียว
เออ แบบนี้ก็อะไรนะเมื่อก่อนคนเล่นเยอะ
สวยเจอชิ้นส่วนเครื่องบินแล้ว
ใช่เหรอ
เออแต่เหลืออีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวชิ้นเจอชิ้นหนึ่งเดี๋ยวไม่จะขับเครื่องบินได้
เมื่อก่อนแทนบอกว่าอะไรนะคนเล่นเป็นหมื่นเดี๋ยวนี้เท่าไหร่นะ30กว่าคนเหรอ
อือฮึใช่
คนไม่ค่อยเล่นว่างั้นเถอะแบบเนี้ย
อืม
เมื่อก่อน คนไม่เล่นคน เล่น map อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ brainrot เดี๋ยวนี้คนเบียวแต่ brainrot
อืมเพียวได้นี้แล้วว่า
อะไร
เพนกวินตัวใหญ่
เพนกวินตัวใหญ่ โลกหกอุ้ย159 Robux สวยมี Robux พอดี โอ้ได้
จะเติมเลย
มีอยู่152อะอะไรวะไม่พอวะนี่ไงพอละ
มาสนับสนุนให้พี่เอาเติมเงินดอ
เอาอีกแล้ว
มันมีเรือเนี่ย luxury boat อะ
เกรงใจ วิวิ ได้เรามีสัตว์เลี้ยงแล้วเว้ย
อยู่ไหนพี่เอา ตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ซากุระ
อืมโอเคเดี๋ยวไปหา
แล้วสุ่มสัตว์เลี้ยงได้ด้วยตัวกากสุดแต่โอ้ยไม่คุ้มเลย
แล้วของตกแต่งอย่างแพงอะบอกให้
อืม แบบนี้โคตรหิว Robux อ่ะ
เออหิวบักหิวตังค์
เออหิวบัก
เอ้ยนี่ไง ด้านเนี่ยด้านบนนี้จะเป็นฮอนเซ็น
ใช่เหรอ เนี่ยสร้างละสร้างละสร้างละ
อืมใช่ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นบ้านไม่ใช่แต่มันเข้าบ้านไม่ได้หรอก
เออจริง <laughs> เขาพลาดไม่ได้ มันจะมีไว้ทำไมอ่ะ
ตกปลาแป๊บเนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยเครื่องบินมาแล้วเนี่ยเพียวต้องหาตามซอกอ่ะมันจะมี
ไอ้มันมี เหรอ ไม่เป็นไรน้องมีเจ็ตแล้วน้อง
อืม เราจะได้เครื่องบิน
พี่มีเจ็ตแล้ว พี่มีเจ็ตแล้วน้อง
มาตกปลาบนนี้เหรอ
นะ ไม่เป็นไรน้องพี่มีเครื่องบินเจ็ตแล้ว โคตรโหดอะวันเนี้ยเครื่องบินเจ็ต
เครื่องบินเจ็ตบินชนต้นไม้
<laughs> แบบนี้โคตรหิว Robux อะแต่ละอย่างโคตรแพง
คือบอกแล้วอย่าไปหาตืม
อืม แบบนี้คนสร้างหิวเงินนะครับ คนสร้างต้องการมันนี่ แล้วก็เติมไปแล้วโอ้ย เนี่ย
เดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวไปเอานี่ครับ
อะไร
เดี๋ยวไปเอาเรือเบิร์ดโบ๊ท
โอ้ยเงินเหลือ300,000แล้วอะไรอะ ใช้ auto click แทนเล่นนานแล้วใช่ไหมแบบเนี้ย
เอ้า อืมนานแล้วตั้งหลายปีแล้ว
เออเนี่ยเหตุผลที่ผมมาเล่นแบบนี้เพราะมันมีเด็กเมายากันยุงคนหนึ่ง <laughs> ชวนมาเล่นนะ
เฮ้ยเรือบ้านเพียวกับบ้านเราโคตรใกล้กันอะ
อืม โอ้ยต้องไปหนุ่งนู่นเลยขี้เกียจเดินมาแบบเนี้ย
ใช้เครื่องร่อนดีมีเครื่องร่อนไหมอะ
ยังไม่มีเลยมันต้องเติม
เหรอ
เออ
แล้วทำไมมามีวะดีละ
แบบนี้หิวแบบนี้เขาหิว Robux มันคือความจริงว่าแบบนี้มันหิว Robux
สวัสดีครับน้องตกปลาตึงๆอยู่อะ
เออเดี๋ยวไปตกด้วยเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินไปตกน่อง
เครื่องบินตก ขับเรือไปได้ไหมหรือว่าอะไร
เออได้เดี๋ยวขับเรือไปกันหรอ
อืม
เออ
เดี๋ยวไปรอตรงเรือแบบ
เฮ้ยแทนเรามีเรือนี้ดีวะ
เรือสปีดโบ๊ทไหม
ไม่เรือเนี่ย ตก
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปดู
เรือตกปลาอะไรก็ไม่รู้ อ๋อมันเป็นที่ AFK ตกปลานี่มันเป็นที่
เรือลับ
AFK
อ๋อตรงนั้นเหรอ
เออ
มันก็จะได้เงินอะ VIAK อะ
เออก็ดีนี่มา AFK ตรงนี้แม่ใช้ auto click ตั้งนาน
แต่มันจะเข้า map อีกด่านน่าจะ map น่าจะเข้า map หนึ่งนะ
ใช้ auto click ดีกว่า เดี๋ยว
เฮ้ยได้ปลา290,000
มาแล้วน้อง ไปไหนเดียนำไปดิคุณแทนเป็นเซียนแบบเนี้ยแทนนำไปหน่อย
เดี๋ยว ส่วนใหญ่เวลาตกแล้วมันจะขึ้นไอ้เหง เดี๋ยวหาที่ตกแบบ
โอเค คลิปนี้เป้าหมายของเราก็คือ
ไปตกตรง
ผมจะตกปลาให้ได้เงิน500,000นะครับ
ไปตรงหินถล่ม
เป้าหมายของเราคลิปนี้ว่าผมมีเงิน500,000เมื่อไหร่เราปิดคลิปทันทีนะครับ เย่ ครับโอ้โหเรือโคตรช้า
ไม่ช้า
ช้าเร็วก็ได้อะเรือโคตรเร็วเลย
ตามมาตามมาหักมานะ เห็นยังเลเออร์
ตัวเนี้ยเหรอ
บ้านผมมีปลาเยอะ
ใช้ auto click ดีกว่าป่ะนี่ตัวนี้นี่ auto click
จอดเลย
กด
อ้าวไอพี่อยู่ไหน
อยู่นี่
มานี่
แทนไปไหนอะ
ไม่เพียงมาตรงนี้ตรงนี้มันเพิ่ม20%อยู่
ตรงไหน
มาเร็วๆเลยเดี๋ยวมันหาย
ตรงไหนวะ ตรงหินเหรอ
เนี่ยกระโดดอยู่นะ เดี๋ยวขับไปรับ
ตะกี้เกมเราเหมือนเกมค้างอะไม่เห็น
มายัง
ยังไม่เห็นเทแกนเลย เน็ตหลุดหรืออะไรสักอย่าง ไม่มั้ง
เนี่ยเดี๋ยวหลังเที่ยวอ่ะ
มา ไปเลย
จะขึ้นเรืออย่างนี้เหรอ
เหยียบหัว เถื่อน
ได้เป็นแน่
เนี่ยเนี่ยอ๋อนี่
นั่น ง่าย
เออบ้ายาก
20%
ถ้าแทนนอนแทนนอนเลยเด้อ
อืม ตกด้วยกันเลยมา
มา โอ้น้ำวนมันดูดเรือ
ไม่ดูดเรือหรอก
แต่ก็มันเหมือนดูดเรือ
ได้ปลาอย่างน้อยประมาณราคา20,000อ่ะ
ไม่ใช่
20,000กับ40,000ขึ้นอ่ะ
ได้อยู่4,000เอาพูดจริง สงสัยเบ็ดกาก
เบ็ดกากแล้วก็ใช้เบ็ดเดียวกับเพียว
ใช่เหรอ
อืม
เน็ตกาก ดีสุดได้9,000อะ ทำอะไรแทน ตกยังไงจะได้500,000อะวันเนี้ย
คือไม่ตกวันนี้ดีกว่า
ไปเดี๋ยว โอ้ยหมดแล้ว
แต่เพียวไม่น่าขึ้นได้นะ
ก็ไม่มีเครื่องร่อนน่ะ
สงสารว่ะ โอ้ยโอ้ยตรงนี้น้ำวนหายแล้ว เดี๋ยวไอ้เพียวกลับไปนั่งรถคันเดิมเลย
โอ้ย เดี๋ยวเราขโมยเดี๋ยวไปเอาเรือกัน
อืม
เดี๋ยวกลับบ้านไปเอาเครื่องบินเจ็ตดีกว่าวะ
อืม เสร็จแล้วเพียวมาตรงเห็นตรงเครื่องหมายมันเป็นดินถล่มไหม
โอเคได้เดี๋ยวไป
ภูเขาดินถล่มอะตรงนั้นอะไปเลย
โอ้ยเข้าไม่ได้ออกตายกดตายเลย เดี๋ยวบินไป
อืมได้ หรืออยู่ตรงภูเขาดินถล่มอะ
เออเออเออ เจ็ต ชิบ
เฮงเหรอ
มาแล้วน้อง เออ
ถึงยัง
ไอ้ดินถล่มเนี่ย
ดินถล่มตรงน่ะไอ้ผา
อืมอืม อ๋อเห็นแทนละ
เห็นแล้วนะเห็นที่จะลงลั่นอยู่นะ
เออมาแล้ว โอ้ย โหตกตรงนี้ได้เหรอ
ได้ บนผายังได้เลยมั้ง
เดี๋ยวหาทางขึ้นเงิน เดี๋ยวบางจอดไม่ดีครับเดี๋ยวขอตัดเสียงออกนะครับ ไม่มีใครรู้
ไม่ใช่เพียวแต่มันตกไม่ได้วะ
ตกตรงนี้แหละตก
ตรงนี้
อยู่
ตรงนี้ตกได้นะ
อยู่บนเรือแทนแล้วตก
ใช่ใช่ตรงนี้ตกได้
ใช่
อ่ะเพียวลุกขึ้นมาไม่ได้หรอกมันสูงเกิน
ไม่มีเครื่องร่อนน่ะน้อง
มันแต่มันมีทางขึ้นอยู่ไง เฮ้ยนั่นไงเดี๋ยวเพียวอยู่ไหน
โดน ไม่มาตกปลามันมีโอกาสปลาหายากแล้ว
อืมมาดิขึ้นเรือมาดิเอาเรือหาย
ก็ขโมยมาแล้วไง
เอาไอ้เหี้ย
<laughs> ก็ขโมยมาแล้วไง
โอ้ตรงนี้มัน10 วิเอง
ได้มาตัวหนึ่งอะ
ดีไหมอะ
กาก
อุ้ยได้ปลา common แต่ว่า rainbow
เอ๊ะปลาไปไหนน้องพาพี่ไปไหน ว่ามันมีเด็กน้อยพาซิ่ง
พี่ยืนอยู่ตรงมอเตอร์นะ
อืม
มันก็ไม่ยืนตรงมอเตอร์นะ
ทำไมวะอ๋อมาละ
มันดูช้าอ่ะ
เอ้ยมันให้นั่งมัน
เรือจม
เอ้าเรียบร้อยตก
เรือจม
เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกมค้างจริงอะไรนั่นน่ะ
เพียวอ้วน
อุ้ยได้ 600,000แล้วเอ้ยได้เงิน600,000แล้วเว้ย
นี่ไง อืมใช่ใช่ใช่
งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่เพียงเท่านี้
ตกปลาใต้น้ำยังได้อยู่แต่อันนี้ตกปลาใต้น้ำเลยนะ
เออ
อุ้ยเพียวเห็นยัง
งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ
โอกาสอะ
ถ้าคลิปนี้มีคนดูเกิน100คนนะ
ไปแล้วเหรอ
ผมจะเปิดหน้าน้องเทแกนนะครับเอ้ยไม่ต้องเปิดหน้าเห็นหน้าลายแล้วทุกคนนะครับ ก็เป็นคนดังนะครับนอนอยู่โรงพยาบาลมาศรีธัญญามา2 วันนะครับบ๊ายบายครับเจอกันครับ
เพียวเนี่ยตรงเนี้ยโอกาสมาเนี่ย